ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนที่อยู่ที่นี่และปลายทาง ก็คงจะพบกันเช่นเคยนะครับ การ เรียนรู้ในวิชาศึกษาและพละศึกษาเนี่ย นะเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้อง นำไป ใช้ในชีวิตประจำวันหรือการดำรงชีวิต สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเน้นในเรื่องของอยู่ดี กินดีมีสุขภาพที่ดีนะครับก็เพื่อที่จะให้ ประชาชนทั้งหลายเนี่ย มองเห็นความสำคัญก่อนที่จะมองเห็นนั้นนักเรียนต้องเรียนรู้ในเรื่องของสุขปฏิบัติ นะเกี่ยวกับการป้องกันโรคนะครับทีนี้เรื่องโรคต่างๆเนี่ยเราเรียนรู้กันมามากมายแล้วไม่ว่าจะเป็นโรคติดต่อในชุมชนโรค ในชีวิตประจำวันแล้วก็โรคติดต่ออันตรายร้ายแรง สิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้ก็คือโรคในพระราชบัญญัติต่างๆนะครับ ทีนี้โรคที่ <coughs> บอกกับนักเรียนไปแล้วนะครูแยกแยะในเรื่องของโรคที่ติดต่อ กับโรคที่ไม่ติดต่อเพราะโรคที่ไม่ติดต่อเนี่ย เราก็พอจะเข้าใจว่า มันเป็นลักษณะไหน นะมันเกิดขึ้นได้อย่างไร นะแล้วก็โรคติดต่อเนี่ย เราก็ทราบดีแล้วว่ามันเกิดจากเชื้อโรคทั้งห้าประเภทนะอาจจะเป็นประเภทใดประเภทหนึ่งทำให้เกิดโรคนี้หรือเชื้อโรค มากกว่าหนึ่งประเภท นะก็ทำให้เกิดโรคนี้นะครับเพราะฉะนั้น เชื้อโรคต่างๆเนี่ยบางทีมันมีตัวใหม่ๆนะมันมันมันกึ่ง กึ่งเชื้อไวรัสกึ่งเชื้อแบคทีเรียนะหรืออาจจะมีทั้งสองอย่างสามอย่างในโรคเดียวกันนะครับ ส่วนโรคในชีวิตประจำวันที่เป็นเรื่องไข้ เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะก็เกิดจากเชื้อโรคก็มีเช่น เชื้อไวรัสทำให้เกิดไข้หวัดนะมีไข้หวัดเล็กไข้หวัดใหญ่นะและอีกที่สำคัญที่สุดนอกนอกจาก จะ เป็นไข้หวัดแล้วเนี่ย ที่น่ากลัวก็คือไข้หวัดนกนะไข้หวัดนกนี่ก็เป็นกัน ระบาดมาทีก็ทำให้เสียชีวิตได้ในเวลาที่รวดเร็วเหลือเกินนะครับ ทีนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการป้องกันมากกว่านะผลการเรียนรู้ก็เน้นในเรื่องของ การป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ นะครับ เราเน้นถึงโรคโรคติดต่อแล้วก็ต้องมีการป้องกันให้ได้นะรู้จักวิธีในการป้องกันที่ดีนะครับ นะ ทีนี้การป้องกันโรคเนี่ย ขอทบทวนอีกนิดหนึ่งนะครับทบทวนในเรื่องของ การป้องกันโรคนะครับเพราะทุกโรคเราเรียนรู้ นะต้องมีการป้องกัน ที่ดีนะครับ มาดูการป้องกันอันนี้นะครับ จากสไลด์นะครับจากสไลด์นะการป้องกันโรคหมายถึงการกระทำหรืองดทำสิ่ง บางอย่างเพื่อไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยหรือเป็นโรคนะครับเราป้องกันไม่ให้เป็นโรคอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ บางคนเป็นแล้วเป็นอีกเป็นซ้ำๆนะอย่างที่ครูบอกว่าการเป็นไข้หวัดเนี่ย ถ้าเป็นหวัดเรื้อรังเนี่ยก็จะทำให้เกิดโรคอื่นแทรกซ้อนได้ง่ายเพราะฉะนั้นในการป้องกันโรคเนี่ยเราป้องกัน คนที่ยังไม่เป็น ไม่ให้เกิด กับป้องกันคนที่เป็นโรคแล้วให้หายและอย่าให้เป็นอีกนะครับอย่างสไลด์นี้บอกว่าถ้าเกิดว่าการป้องกันเนี่ย เป็นซ้ำได้อีกเนี่ย มันก็จะเป็นอันตรายต่อร่างกายเรานะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเน้นในเรื่องของการเกิดโรค แล้วเป็นบ่อยๆ เป็นประจำ นะเป็นสิ่งที่ไม่ดี กับเกิดแล้วเป็นซ้ำอีกมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับจากสไลด์นี้ก็บอกว่า ไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำอีกนะ ถ้าเป็นอีกมันก็จะหนักกว่าเก่า นะ ทีนี้มาดูสไลด์เพิ่มเติมจากตรงนี้นะคือการแพร่กระจายของเชื้อโรคเนี่ย มันเป็น ได้อีกโดยลักษณะที่แบบว่าการแพร่กระจายโดยตรงกับทางอ้อม โดยตรงก็คือติดต่อโดยตรงเลยนะครับทางอ้อมอาจจะมีสิ่งนำไปเช่น สิ่งแวดล้อมพาไป เช่นลมอากาศ น้ำ อะไรพวกนี้นะแหล่งแล้วก็พวกสัตว์ ที่ นำโรคนะสัตว์นำโรคแมลงนำโรคต่างๆนะครับมีมีมากมายนะครับ ทีนี้ในดินในน้ำในอากาศมันก็มีเชื้อโรคอยู่แล้วเนี่ยเราก็ป้องกันดูว่า ในดินพอมีเชื้ออะไรบ้างในอากาศมีเชื้ออะไรบ้างในน้ำมีเชื้ออะไรบ้างนะครับเราก็ป้องกันได้นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการป้องกันสามระดับสามระยะนะบางทีเขาบอกว่า <coughs> สามระยะบางทีก็บอกสามระดับเพราะฉะนั้นการป้องกันโรคสามระดับเนี่ยป้องกันอย่างไร นะทีนี้ดูระดับที่หนึ่งระดับที่สองและก็ระดับที่สามนะครับระดับที่หนึ่งเป็นการป้องกัน ก่อนเกิด นะก่อนเกิด คือ เชื้อโรคในหน้าที่นั้นอาจจะไม่มี นะไม่มีแล้วก็ทำให้อะไร เรื่องความสะอาดป้องกันอย่างดีไม่เกิด เป็นไปได้ อีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือ มันต้องเกิดโรคตรงนั้นแน่นอนนะเพราะโรคระบาดทุกปีจะต้องเป็นนะก็ต้องเกิดแน่นอนอย่างอย่างบางคนเนี่ยเป็นไข้หวัดเนี่ยเป็นบ่อยๆนะก็ก็เกิดขึ้นเรื่อยนะครับ อ่ะเช่น <coughs> การดูแลรักษาร่างกายให้แข็งแรงเนี่ยมันช่วยช่วยได้ ถ้าร่างกายเราสุขภาพดีอ่ะ นะก็ป้องกันโรคได้อายุยืนยาวนะครับเพราะการดูแลสุขภาพร่างกายเนี่ยทำให้ ชีวิตเรายืนยาวนะเป็นไปตามวัยโตตามวัยนะแล้วก็มีภูมิต้านทานตั้งแต่ต้นตั้งแต่แรกเกิด จน จนตายว่างั้นเถอะตั้งแต่แรกเกิดมีภูมิต้านทานทีนี้การเสริมสร้างความแข็งแรงเนี่ย คนที่แข็งแรงเนี่ย <coughs> มีสมรรถภาพทางร่างกายดี นะการดูแลร่างกายถูกต้อง รู้จักกินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายที่เหมาะสมและพักผ่อนที่เพียงพอนะก็เป็นการดูแลสุขภาพร่างกาย ที่ดีแล้วนะครับ อันนี้ระยะแรกนะครับก่อนเกิด ต่อมาระยะที่สอง ระยะที่เกิดโรค มีผู้ป่วยเกิดขึ้นแล้ว นะครับอันแรกไม่มีการเกิดระยะแรกระยะระยะแรกนี่รู้สึกว่า สบาย นะไม่มีคนป่วย ในบ้านเราไม่มีคนป่วยในโรงพยาบาล พอมาระยะที่สองเนี่ยเกิดขึ้นแล้ว มีผู้ป่วยภายในบ้านมีผู้ป่วยในห้องเรียนมีผู้ป่วยในโรงเรียนมีผู้ป่วยในชุมชนมีผู้ป่วยในโรงพยาบาล นะมากมายนะครับช่วงอากาศเปลี่ยนเนี่ยจะเห็นว่านักเรียนจะ หยุดนักหยุดเรียนกันหลายคนนะเพราะไม่สบายป่วย นะก็นี่ในเรื่องของที่ เราจะต้องป้องกันอย่างไรนะเพราะฉะนั้น เราก็ต้อง ถ้าป่วยเล็กๆน้อยๆก็คือรู้จักรักษาตนเอง <coughs> นะคือการรักษาตนเองกินยา <coughs> นะหรือไปหาแพทย์ แพทย์ก็แนะนำมา ในการปฏิบัติและการรับประทานยาที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็สามารถจะทำได้นะครับนักเรียน อ่าระยะแรกไม่มีโรคเกิด ระยะที่สองมีโรคเกิดแล้วมาดูระยะที่สาม ก็คือการป้องกันโรค เมื่อหายจากการเจ็บป่วย นะคือพูดง่ายๆเมื่อกี้สไลด์แรกบอกว่า ป่วยแล้วเนี่ยพอหายแล้วไม่อยากให้เป็นซ้ำอีกนะก็คือระยะหายแล้วเนี่ยก็คือจะต้อง เรียกว่า เป็นระยะที่ฟื้นฟูสมรรถภาพ นะร่างกายเราเจ็บป่วยร่างกายเราสูญเสีย พลังงานไปมากแล้วนะพอเราหายป่วยเพราะจากการรักษาหรือการเยียวยาของเราเองเนี่ยหายป่วยแล้วเราก็ต้องมาระยะที่สามก็คือ การกระทำหรืองดกระทำสิ่งใดๆเพื่อป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยอีก ที่ครูบอกว่าระยะ พักฟื้น หรือระยะฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกาย ระยะฟื้นฟูนะครับให้ร่างกายเราคงที่ นะคือมีสุขภาพมีร่างกายแข็งแรง นะระยะนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นในการป้องกันโรคนั้นก็มีอยู่สามระยะที่กล่าวมาก็คือระยะก่อนที่จะเกิดโรคระยะที่สองก็คือเกิดโรคแล้วณที่นั้นหรือตัวเราเองเกิดโรคขึ้นแล้วระยะที่สามก็คือพอหายป่วยแล้วเนี่ยเราก็ต้องฟื้นฟูสมรรถภาพหรือ เป็นการเตรียมตัวหรือสร้างสมรรถภาพให้แข็งแรงเพื่อ ป้องกันโรคได้นะครับเพื่อป้องกันโรคได้ อ่าละครับอ่าทีนี้มาดูในเรื่องของ เราจะมาป้องกันจากสิ่งนี้ก็ได้เราเรียนรู้เรื่องตาทางสู่เชื้อโรคเข้าร่างกายเราป้องกันอย่างนี้ก็ได้นะตามสไลด์เพิ่มเติมนี้นะครับคือ ไอ้โรคทางอากาศเนี่ยทางระบบหายใจเนี่ย มันเข้าเราก็ป้องกันตรงนี้นะ คนเป็นหวัดเวลาไอจามก็ต้องอ่านั่นปิดใช้ผ้าเช็ดหน้า นะเวลาทานอาหารโรคทางปากหรือผิวพรรณหรืออวัยวะสืบพันธุ์ <coughs> หรือเยื่อบุตาสายสะดือเนี่ยมีมีทางเข้าสู่เชื้อโรคได้นะเราอาจจะป้องกันตรงนี้ก็ได้นะครับ เราจะเน้นในเรื่องของการป้องกันนะครับนักเรียน นะเป็นส่วนใหญ่ในการป้องกันโรคไม่ว่าโรคใดก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยนะทั้งหมดสี่สิบห้าโรค และโรคเอดส์อีกหนึ่งโรคนะ โรคเอดส์ไข้หวัดนกเช่นเดียวกันนะครับ นะ อ่าทีนี้มาดู <coughs> เราป้องกันตนเอง นะอันนี้เป็นสุขปฏิบัติของส่วนตัวแล้วของส่วนบุคคลแล้วนะ เพราะนั้นส่วนบุคคลเราเนี่ยเราถือคติเลยว่า เรามีความรู้ในเรื่องการป้องกันโรคเนี่ยเราต้องปฏิบัติตนเราก่อนก่อนอื่นเลย นะเหมือนกับเราเพื่อสุขภาพเราเราก็รักษาดูแลสุขภาพเราเสียก่อน การป้องกันด้วยตนเอง ที่ไม่ให้ คำนึงถึงสิ่งอื่นใดเลยนอกจากตนเองนะครับ ในการเกิดการเจ็บป่วยเกิดโรคขึ้นนะแล้วก็ป้องกันด้วยตนเองนะครับอันที่สอง ป้องกันการระบาดโรคในชุมชน นะส่วนรวมนะครับ กรณีแรกก็คือส่วนตัวส่วนบุคคล กรณีที่สองก็คือส่วนรวมนะครับส่วนรวม ในการป้องกันโรคนะครับ และก็ สิ่งที่สำคัญที่สุด การป้องกันระดับบุคคลจะเป็นอย่างไรดูรายละเอียดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ การป้องกันโรคระดับบุคคล เอาวิธีปฏิบัติดังนี้ดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงแล้วออกกำลังกายเสมอกินอาหารที่มีประโยชน์เพียงพอนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และงด สิ่งเสพติด <coughs> นะครับนักเรียนก็ต้องนักเรียนจะต้อง รักตนเองมากกว่าคนอื่นก่อน นะไม่ใช่ว่า รักตนเองมากเกินไปกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวนะไม่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่า เวลาเราเจ็บป่วยเป็นโรคขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องดูแลตนเองแล้วก็ถ้าเรา รักษาตนเองไม่ไหวแล้วก็จึงจะไป สถานพยาบาลหรือไปพบแพทย์นะครับ แล้วก็รักษากันมานะครับ บางคนอาจจะเป็นโรคประจำตัว บางคนอาจจะเป็นโรคติดต่อทางกรรมพันธุ์ บางคนอาจจะเป็นโรค ร่างกายบกพร่องหรือบางคนอาจจะเป็นโรคไม่ติดต่อบางอย่าง บางชนิดนะครับนะก็เกิดขึ้นได้เช่นมะเร็งเบาหวาน ความดันนะครับ เป็นขึ้นได้ อ่าทีนี้ อันที่สองสุขปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องความสะอาดก็ป้องกันโรคได้นะครับ สุขปฏิบัติในเรื่องความสะอาดเนี่ยเราป้องกันโรคเราได้นะยกตัวอย่างเช่นแหล่งแหล่งของเชื้อโรคมีที่ไหนบ้าง นะเราต้องรู้รู้แหล่งก่อนนะครับนะที่มือเรามีเชื้อโรคไหม ที่มือเราอ่ะ เนี่ย เขาบอกมืออาจจะเป็นแหล่ง แพร่เชื้อโรคได้นะครับ เพราะนั้นการรักษาความสะอาดร่างกายเราเนี่ย ก่อนที่เราจะทำงาน เราควรจะเตรียมการอย่างไรบ้าง นะเครื่องมือเครื่องไม้นะยกตัวอย่างเช่นการทำความสะอาดบ้านการล้างจานการล้างห้องน้ำห้องส้วม นะเก็บกวาดบ้านอะไรเนี่ย นะพอเสร็จแล้วเราก็ต้อง ล้างมือให้สะอาดนะครับเพราะนั้นสุขปฏิบัติเกี่ยวกับการล้างมือล้างจานต่างๆนะในชีวิตประจำวันเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะครับ นะความสะอาดเขาบอกมือนี่แหละเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค นะครับนี่ยกตัวอย่าง ว่ามือนี่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคได้นะครับ เพราะฉะนั้นในการรับประทานอาหาร ต้องคำนึงถึงความสะอาด ให้มากที่สุด นะครับ อ่ะสไลด์ต่อหลีกเลี่ยงการเดินทางในประเทศต่างๆหรือพื้นที่ที่มีโรคระบาด นะครับหรือพื้นที่ที่มีโรคระบาดเอาครูยกตัวอย่างโรคนี้ก็แล้วกัน เวลาจะเดินทางไปไหนมาไหน ยกตัวอย่างเนี่ย ก็ต้องมีการเฝ้าระวังกลัวจะเป็นโรคนั้นโรคนี้นะครับเอาครูยกตัวอย่างโรคไข้หวัดนกก็แล้วกัน นะ เนี่ยในข้อที่สามบอกหลีกเลี่ยงการเดินทางไปประเทศที่หรือพื้นที่ที่มีโรคระบาด นะเราก็ไม่ไปนะครับเพราะฉะนั้นการเฝ้าระวังเนี่ย ของไข้หวัดนกเนี่ยก็มีมากมาย นะมีเป็นสิบสิบข้อเลยนะครับ นะบอกว่าอพอเห็นสัตว์ปีกตายมากๆเราก็อย่าไป สัมผัสหรืออย่าไปกินสัตว์ปีกนะหรือไม่สัมผัสอะไรเนี่ยหรือ อาจจะมีการ หลีกเลี่ยง สถานที่ที่มีโรคระบาดโรคระบาดไข้หวัดนกนะหรือมี เครื่องป้องกันคุ้มกันนะไม่ให้ติดเชื้อนะมากมายนะการเฝ้าระวังเนี่ยนะเราก็สามารถจะป้องกันได้อย่างปลอดภัยมากที่สุดเพราะฉะนั้นในเรื่องไข้หวัดนกนี่เราเน้นในเรื่องของการป้องกันมากที่สุดนะครับ ทำอย่างไรไม่ให้เกิดนะการป้องกันเกี่ยวกับ อันนี้เป็นกรณีที่สามนะครับหลีกเลี่ยงการเดินทางไปต่างประเทศนะจากสไลด์ขอย้อนไปที่สไลด์นิดนะครับ กรณีที่สามนะครับ ต่อไปกรณีที่สี่ ถ้าจำเป็นต้องเดินทางไปประเทศ ที่มีโรคระบาด กลับมาต้องผ่านการกระบวนการตรวจนะกลับมาผ่านกระบวนการตรวจด้วยนะครับ ที่มีโรคระบาดต้องผ่านการกระบวนการตรวจนะตรวจป้องกันไม่ให้ติดหวัดนกได้ผู้ทำหน้าที่ดูแล เชื้ออันแรก ผู้เดินทางนะ ก็ต้องเอาความร่วมมือนะคุณยกตัวอย่างเมื่อกี้ก็ยกตัวอย่างตรงนี้ต่อกันเลยกันนะครับ อ่า เจอแล้ว ตัวอย่างไข้หวัดนกนี่ถ้าเกิดว่าเรากลับไปประเทศที่มีระบาดแล้วเราก็ประชาชนช่วยกันป้องกันควบคุมไข้หวัดนกให้สงบอย่างเร็วที่สุดนะเช่นอาจจะไม่เห็นข้อความนะ ด้วยความปรารถนาดีจาก กรมปศุสัตว์ก็ดี จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็ดีนะก็ต้องมีการตรวจ เช่นตมก็ดีตรวจคนเข้าเมืองนะ ก็ต้องมีการกรองแล้วว่าบุคคลนี้ผ่านการตรวจโรคมาหรือเปล่าเช่นเราจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่เราก็ต้องมีการตรวจโรคนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ติดเชื้อโรคต่างๆได้นะครับ ในกรณีที่สี่นะครับ ไปที่สไลด์ จะมีข้อความ